สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทั้งช่องฮอดดี้และเพื่อน OFFiCIAL ครับ ตอนนี้เอามาเห็นรถคันหนึ่งนะครับ ซึ่งคุ้นมาก ๆ เลยนะครับ นี่ไหม นี่ไหมเข้าไปละติทีโอ้บอยู่ไปแสดงว่าไปพูดแล้วพี่ใส่ล่ะพี่ใส่ฮะเข้าไปละติ นี่ไหมเจ้าของรถคันนี้ไหมหมอพูดไหมฮะเจอใครเอ่ย เจอใครเอ่ย มาแล้วบุ้ยอูอิงกับมาพ่อเข็มกับมาปาดโทมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เมื่อนี้มาตะเวนเป็นพิเศษ เอ้าโอเคว่าว่า
ตอนแรกตอนแรกเรียกรถมาหลายๆคันมาจอดตรงนี้ปิดตรงนี้ไว้เลยเดี๋ยวจะเรียกพวกเข้ามาหมดเลย
ฟาดทั่วลูกพี่ไป ครับเจอแล้ว เจอแล้ว เจอตัวจริง
สวัสดีจ้ายายอุ้ย
สวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาถึงแต่นานหรือยังครับ มาถึงนานหรือยัง
มาฮอดจักข้าวหนึ่ง
ข่าวหนึ่งเติบแล้วเนาะ
มากับแฟน
นี่บ่เปิดตัวแล้วทีนี่
มา
เพิ่งเพิ่งเปิดตัวบ่เจ้าหูไปนี่
หูหยัง
หูข่าวพอแหลมไป
พ่อแหลมเป็นหยัง
บ่ท่านหูแสดงว่าบ่ท่านหู
บ่
บุ้ย
เป็นหยังเรากินทุเรียนติ
บ่แล้ว
เป็นหยัง
พ่อแหลมแม่เจ้าหูข่าวพ่อแหลมไปเลย
พ่อแหลมเป็นหยัง
นี่ไหมนี่ไหมพ่อแหลมนี่ไหม
เออกับพ่อแหลมเป็นหยังเรากินทุเรียนเรื่อง
อ๋อแสดงว่าพ่อท่านหูข่าวตัวนี้
บ่
ซื้อรถใหม่
พ่อแหลมฮะ
รถ
ลูกค้าต่อไปเราอยากได้เงินพะนัน
เฮ้ย
เป็นหยังก็บ่ พ่อแหลมนั่นจะไปเงินพ่อแหลม
พ่อแหลม พ่อแหลมไม่อยากเลย
ซื้อบังไฟบังจักบาทพ่อ
โอ้ บ่พอ ฟังละสองพัน
บังละสองพัน
หมานผมได้เราสิหมานได้งวดนี้
มันบอกเราเขียนก่อนล่ำให้เรากับท่านเขียนให้อยู่
จกกระเป๋าแล้วจกกระเป๋าแล้ว
ตัวกระเป๋าก็
จกกระเป๋าแล้ว สองร้อยไปก่อน
พันนี่นี่
สดสดๆเลย วันนี้สดสดๆสีดำสี่ประตูอีซูดีแม็ก
เออ เพลงหยังวะ
นั่นดิ มาแล้ว
ฮะ
โอ้โห พ่อแหลมซื้อสดเลย
ย่อมตายเพราะเมียเขาอืมสาธุเด้อพ่อผมสิบูชาเอาน้ำพ่อเด้อพ่อเด้อ
อีซูดีแม็กกันจอดอยุ่งใน ตันนัทพลเป็นคนขับให้เอาไปเอาไปจอดดมให้ว่าท่านว่า
ตายเพราะเมียเขานี่
บอกว่าท่านไทยอยู่
เป็นลำนัวลำบ่พ่อ
คนไทยหลายเหรอ
ฮะ
เพลงทำนองเก่า
เพลงซาติเด้อนี่
เอาได้ละตีนั่นเงินไหม
เออเงินค่าถ่ายคลิปแล้ว
โอเตีย
อืม
เอาหมู่บ้านลอยหนึ่งแสดงว่าเป็นเป็นพันเอ็ด
เมื่อวานร้อยหนึ่ง มื่อนี้ขึ้นล้านกว่าไหม
บุ้ยปาด
คันคลิปคันคลิปแล้วไหลขึ้นเรื่อยๆก็จะให้แล้วอีกเรื่อยๆนั่นแหละอืม
ตี มาเรื่อยๆอ่ะ
อืมแม่น
มีบัตรเอาเอา
ที่ว่าให้ฟัง พ่อพ่อพ่อ
เนี่ย
พี่พี่
ถ้าลองเก่าสร้างแม่นมวนอยู่ผู้ใดเก่าก็สร้าง
เนี่ย เอ้ยว่าแต่เนี่ยแล้วอายแล้วเนี่ยมาแล้วบัด
พ่ออย่าอันเบาออกคลิปแล้วพ่อเดี๋ยวเขาเจ้าสิเอาไปเฮ็ดลิขสิทธิ์
โอ้เพิ่นซื้อเพลงกันล่ะทีนี่
บุ้ย
อ่ะซื้อแล้ว บูชาเอา
ไหนลองมึงดู
เห็นเอ่
เออ เห็นอ๋อ
อย่อมตายเพราะเมียเขา
อืมยอม
ย้อนตายว่าเมียเขาในจังหวะเห็นอ๋อ
เห็นหน้าเมียเราพ่อป่านเมาเหล้าสองสามขวด
เอาคัน
เนี่ย
นู่น
เห็นหน้าเมียเราป่านเมาเหล้าสองสามขวด พอจากนี้ไปบวชไปสวดอรหังสัมมา
บุ้ย
จักเป็นจังไดอยากว่าอยากเข้าใกล้เลยภรรยา
เนี่ย
เป็นบ่อยากหัวซาภรรยา แม้แต่ยามนอน
บู
เห็นเมียคนอื่น แสนสุดชื่นหัวใจ
ก็ยังเบาใส่แต่
เจอเมียเขาเมื่อไรทำไมทำไมหัวใจมันอ่อนขาวขาวอวบอวบจากเต้นสวบรวบคอเขาบอนคนเดียว
ก็ยังอะ
ถ้าได้เมียเขามากอดนอน คือสิออดอ้อนยั่วยวนอารมณ์
แง่มึงหนามีแต่ของนะ
ไปตัดแล้วลองจุด
ยอมตายบนอกเมียเขา
อุ้ย
ไม่เสียดายชีวิตเลยเรา
มือ
แล้วแต่เขาจะขู่หรือข่มจะฆ่าให้ตายเชิญตามสบาย อารมณ์ไม่อยากอยู่ไกลเมียผม พอปานข้าวต้มบ่อยากมา
จะเบิ่งเบิ่งเมนูนะพอ
ไปว่าเป็นเอาเพ่งเพ่งเพ่ง
เออแม่แม่
เพลงบอกเพลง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 
ไปว่าเป็นบ้ากะยาพอมักเมียเขา เห็นยามใดมันคิดบ่เศร้า อยากส่วนนงยะ อยากส่วนเอาเขาลงทงลงทา
มา
เออนั่น
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ขุดบ่อใหญ่ๆเลี้ยงปูเลี้ยงปลา
อืม
นอนฟังเสียงเขียดจรนา
อืมเบ้
ร้องเพลงมาให้ฟังยามแลง
แม่ได้การอยู่เด้อได้การอยู่เด้อ
ฮะ
ได้การอยู่เด้อ
แสดงว่าอันเพลงนี้เราแต่งตอนเราอัน
อืมเราศูนย์มา
นอนอยู่กับแม่หนุ่ยนอนอยู่กับแม่หนุ่ยแล้วคือบ้า
เออ
โอ้มัน
เออ
เรื่องเครียด
ให้บักลาบ่พ่อ
ห้องแงกห้องแงก
ให้บักลาบ่เนี่ยเจ็ดจบแล้วไปนี่
จบแล้วจบแล้ว
อันว่าล่ำล่าอันล่ำมันนี่ทำนองอัน อันนี้พระท่านเขียนให้ลูกอยู่
อืม
จนเจียนสามฤดูกาลแล้ว
โอ้ยว่าจังไดเลย
เออก็
มันละจนไหม
ร่ำอวยพรคือพ่อว่าไปอันใดอันพอจะมาถึงแล้วหน้าหลวงทงบักใหญ่มีประมาณเก้าไร่แถประมาณเก้ามือบ่มีมือบัดจิหอมนะแม่
โอ้คนสิไปลองอยู่รถแห่ตอน
อือ แม่น
บ่โอ้
เฮ้ยพ่อให้ผมบ่นี่
อืมเนี่ย
แหลมทองประเทศไทยพุ่นเด้
มาฉายา
ไล่ปากกาแล้ว
นายปากกาโอ้โห
โอ้แล้วเสียดายอยู่เพียงนี้
เนี่ย กำลังเลือกอยู่ดิมอยแต่งจากชีวิตจริงพุ่นเนาะ
แม่น
สะท้อนสังคมเลยครับว่าน
อีหลี
แหลมทองการแพทย์แกชอบ
เดี๋ยว อืม
บังไฟ มันขึ้นบนลงมา
โอ้ย
เห็นหน้าเมียเรา
มันคือว่า นะ
อืมพ่อไปว่ามึง
ฮะ
เห็นหน้าเห็นหน้าเมียเราพ่อปานเมาเหล้าสองสามขวด
หันแบบนี่น้ำแน่ตอนหันหน้าเมียเรา
พ่ออยากหนีไปบวชไปสวดอรหังสัมมา
ไม่
จากเป็นจังใดบ่อยากเข้าใกล้เลยภรรยา
นี่
เป็นบ่อยากหัวซาภรรยา แม้แต่ยามนอน
ไม
มันมั่นมันนั่นทำนองเดียวกันกับโควิดบ่บ่
บอเราแต่งเราแต่งเพลงใดกันแล้วแต่เราต้องแต่งทำนองนี้
เอาไว้ก่อนมันจึงเป็นพื้นฐาน
ท่านที่ฝากรถต้องไปเอารถที่ฝากไว้ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ไปไวๆให้ไปเอารถ
เออ
เดี๋ยวนี้กรรมการจะรีบกลับบ้านกันหมด รถจะออกให้ไปเอารถ
เออ
เพราะเดี๋ยวนี้หมดเวลาปากแล้ว
เพิ่นจึงบอกเทไปเอารถเร็ว
มา ก็ได้กันเนาะ
ทำนองเดียวกันนี่ละนี่ลองว่าเบิ่งเอาเห็นหน้าเมียเรา
เออ
แต่ว่า แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้เอาไปว่ามวนเนาะ
พื้นฐานพื้นฐาน แมน
คือจังอันไอ้ไล่พินแล้วเอาไปบอกแล้วก็เว้ามวน
โอ้
แม่น
มวนเด้เพลงโควิดนะ
แม่นไอ้ไล่พินแล้ว
ผมฟังอยู่ป้าดโถ
เราเว้ามวนอันนั้นแล้วเพราะว่าเราแต่งมาให้กันแล้วแล้วแต่
แมน
พอลองในปลากับมวนมวนเนี่ย
คนเอาไป นั่น
งาน
ลองผู้เดียว
แหม่
เออนั่นเห็นหน้าเมียเรา
เพราะปานกินเรา
เห็นหน้าเมียเราพ่อปานเมาเราสามขวด
นี่
พ่ออยากหนี้ไปบวชไปสวดอรหังสัมมาจากเป็นจังใด
สัมมา หลายหลายรอบแล้วเด้อติจังหวะนี้
บ่อยากเข้าใกล้ เลยภรรยา
หลายรอบแล้วเด้อจังหวะนี้ติ
เป็นบ่อยาก หัวซาภรรยา แม้แต่ยามนอน
ไม่
เห็นเมีย
อุ้ยผู้สาว ผู้สาวย่างผ่านพอดีเลย มิวสิก
นี่
นางเอกมิวสิกนางเอกมิวสิก
เห็นหนามเห็นหนามเมียเราติ
เห็นหน้าเมียเราเอานางเอกมิวสิกพอดี
นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับ
เห็นเมียคน
พี่พ่อพี่พ่อแหลม
เออนั่นเห็นเรื่องกัน
แสนสดชื่น
บาย
ได้
แล้วแต่งแม่งเสียเจ้าไหม
เห็นเมียคนอื่นมันแสนสดชื่นปะ
เจอเมียเขาเมื่อไรทำไมทำไมหัวใจมันอ่อน
เออ เออนั่น เออนั่น
เอ้ยเขินไปได้ปะ
ขาวอวบอวบจะเต้นอวบรวบก็เขาบอล
อืม
โอ้โหโอ้โห
มื ย
ถ้าได้มี ถ้าได้มี ถ้าได้เมีย ถ้าได้เมียเขากอดนอน คือสีออดอ้อนยั่วยวนอารมณ์
บู
ไปไปไปพี่น้องหกโมงเด้เป็นติ๊กเศร้า
ย ไปครับพี่น้องครับพบกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ
เอาบ่ท่าน แล้วล่ะแล้วเลยเด้นี่เออ